ครับตอนนี้ผมเดินทางมาจากสงขลาก่อนจะถึงหาดใหญ่นะครับ ก็เจอร้านก๋วยเตี๋ยวครับ ร้านก๋วยเตี๋ยวเรือชามยักษ์เลยนะครับ ท่านผู้ชมก็ตอนนี้เวลาก็หกโมงกว่าๆแล้วครับ เดี๋ยวก็เรามาทานก๋วยเตี๋ยว พร้อมกันนะครับ เอฟ ซี กับก๋วยเตี๋ยวเรือครับ อร่อยมากนะครับร้านนี้ แต่ก่อนมาทานประจำนะครับ ร้านนี้คือร้านประจำของผมเลยนะครับ จากระหว่างหาดใหญ่ไปสงขลาอยู่เยื้องๆกับ ทางเข้าเกาะหมีครับท่านผู้ชมทางเข้าเกาะหมี
เรื่องมา
อยู่ใกล้กับปั๊มปตทนะครับ
เรื่องนั้นนั่นแหละมันเรื่องไปละ
ปั๊มปตท ถ้ามาจากหาดใหญ่ก็อยู่ซ้ายมือนะครับ โอเค เดี๋ยว หกโมงกว่าแล้วครับ เดี๋ยวเรามาทาน ก๋วยเตี๋ยวพร้อมกันนะครับ โอ้โห แต่ละชิ้นแต่ละชิ้นนะครับ ลูกชิ้นก็ใหญ่ๆ เนื้อน่องๆเลยนะครับ มีทั้งตับมีทั้งน่องครบมาเลยนะครับท่านผู้ชม ไส้มะระ ตัวหอก มะนาว นิดๆคนในทั่วครับ นี่คนในทั่ว โอ้โหน่อง น่องแบบใหญ่ๆเลยนะครับน่องแบบใหญ่ๆอืมลูกชิ้นก็โอ้โหเนี่ยครับลูกชิ้นเนื้อ นี่ครับ โอเคครับ